ค่ะ
ขอบคุณครับ เชิญได้เลย
วันนี้ก็ดีใจมากๆนะคะที่ ได้จัดได้เล่นคอนคู่กับพี่ชาเป็นครั้งที่สองแล้ว
ใช่ครับ
ครั้งแรกก็สนุกมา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 กชอบมากจัดบ่อยๆนะคะ จัดบ่อยๆนะ
ใช่จัดบ่อยๆครับ
คู่ใครก็เอาทางนั้น บัตรฟรี ไปหาเอาข้างหน้าค่ะบัตรฟรีอ่ะ
ขอบคุณฮะวันนี้ต้องขอบคุณทุกคนจริงๆนะไม่ว่าจะเป็นแฟนคลับน้องจอยหรือว่าแฟนคลับของตัวผมเองที่มาดูมินิคอนเสิร์ตกันในวันนี้มันเป็น มันเป็นอะไรที่ผ่อนคลายสำหรับเรา ได้มาร้องเพลงที่อยากจะร้องได้มาเจอ ได้มาเจอกันได้มาพูดคุยกันได้มามีเขาเรียกว่าอะไรนะอยากมาพูดคุยกันบนเวทีกับอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยบอกไม่ถูกอ่ะ
ปฏิสัมพันธ์พูดให้ชัดๆนะอย่าเพี้ยนนะ
เออ
ปฏิสัมพันธ์นะ
ถ้าเพี้ยนจะเป็นยังไง
สติ เขาเปล่านะ
ไม่ได้พูดนะขอบคุณทุกคนครับ
ค่ะสำหรับจอยนะก็ เออดีใจมากที่วันนี้ได้มาวันนี้เป็นรู้สึกว่าคอนเสิร์ตเวลาจอยร้องกับพี่คชาเนี่ยทั้งแฟนคลับพี่คชาแล้วก็แฟนคลับจอยเอง ทำไม
ตีหัวเราะทำไมเล่า
แฟนคลับของพี่คชาก็น่ารักกับจอยมากเลยนะคะ น่ารักมากอยากย้ายบ้านไหมคะ
ชวนย้ายบ้านรอบที่สามแล้ว
<laughs> ไม่ใช่คือรู้สึกสบายใจเพราะว่าแฟนคลับพี่คชาแบบคอยแบบเวลาตั้งแต่คอนครั้งแรกเลยหลังที่ออกจากบ้านอะไรเงี้ยก็แบบน่ารักมากกรีดการให้จอยด้วยซึ่งปกติก็จะไม่ค่อยมีอะไรอย่างเงี้ย ส่วนใหญ่จะเป็นเสียงโห่มากกว่า ก็ดีใจ
เฮ้ยใครวะ อ๋อ
เทพียังไม่กลับบ้านอีกเหรอคะ วันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ